สวัสดีค่ะ เข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับดิฉันชมพูนุชภัทรกจีและคุณเทพกิจฉัตรสุริยะวงศ์ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมองหาธุรกิจใหม่ๆนะคะในในช่วงของการมีฝีมือนะคะในเรื่องของการออกแบบหรือว่ามีครีเอทีฟตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้สร้างมูลค่าทางด้านธุรกิจได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่นักออกแบบชาวไทยนะครับค่อนข้างจะน่าจับตาและก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจได้เช่นเดียวกันนะครับสาเหตุหนึ่งครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาคนไทยมีการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่อนข้างเยอะนะครับและที่ผ่านมาถ้าหากว่าเราไปดูภาพรวมทั้งหมดนะครับจะเห็นเลยนะคุณผู้ชมฮะว่านักออกแบบนะครับทั่วโลกนะครับที่ออกแบบสติกเกอร์เนี่ยมีอยู่ประมาณสามล้านนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆเลยว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน รายนะครับถ้าเป็นสติกเกอร์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เซตนะครับสร้างรายได้ให้กับนักออกแบบรวมไปถึงนะครับบรรดาบริษัทไลน์อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท แต่ถ้าเฉพาะประเทศไทยนะครับดูเหมือนว่าจะกินส่วนแบ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าประเทศไทยเป็นอันดับสองนะครับที่มีนักออกแบบมากที่สุดของโลกนะครับรองจากญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงยังมีไต้หวันแล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะครับขณะที่อัตราการเติบโตของรายได้นะครับดูเหมือนว่าถ้าเป็นทั่วโลกนะครับนักออกแบบคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะขณะที่ประเทศไทยนะครับอยู่ที่ประมาณสองล้านสี่แสนบาทนะครับก็ถือว่ายังมีช่องว่างแล้วก็มีโอกาสอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับกับการออกแบบสติกเกอร์ครับก็ต้องออกแบบให้โดนใจของคนที่จะซื้อสติกเกอร์นั้นๆด้วยนะฮะรูปแบบแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีนะครับความต้องการหรือว่าสิ่งที่คนจะซื้อเนี่ยแตกต่างกันออกไปครับอย่างญี่ปุ่นครับถ้าเป็นสติกเกอร์ที่ยอดฮิตเนี่ยจะเน้นสัตว์ที่มีสีขาวครับตาเป็นจุดๆครับถ้าดูดีๆจะเห็นเลยนะว่ายอดขายดีจะเป็นแบบนั้นหมดเลยขณะที่ไต้หวันเองนะครับก็จะเน้นพวกการ์ตูนตาโตสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่ามีภาษาที่กำกับด้วยนะครับขณะที่ประเทศไทยนะครับ ที่ขายดีๆเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ที่มีเป็นรูปผู้หญิงตาโตๆนะครับตัวเล็กๆขณะที่อินโดนีเซียก็เน้นผู้หญิงเช่นเดียวกันแต่จะเป็นภาพลายเส้นรวมไปถึง สาม ดี ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบแล้วก็โอกาสนะครับในการทำธุรกิจนะครับของนักออกแบบชาวไทยนั่นเองนะครับซึ่งที่ผ่านมาครับจะเห็นเลยนะครับว่า ธุรกิจนี้ถือว่าเป็นช่องทางสร้างรายได้รูปแบบใหม่นะครับเพราะว่าคนไทยเองก็มีความคิดสร้างสรรค์และก็ชอบทำธุรกิจส่วนตัวมากยิ่งขึ้น หัวหน้าฝ่ายออกแบบไลน์ประเทศไทยบอกกับผมเลยนะฮะว่าอัตราการเติบโตของรายได้นักออกแบบทั่วโลกเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเป็นนักออกแบบชาวไทยก็อยู่ที่ประมาณสองล้านบาทเศษๆแล้วนะครับนับว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้เวลาในการออกแบบจนถึงขั้นตอนการตรวจสอบไม่เกินสามเดือนเท่านั้นเองนะครับ สติกเกอร์ที่ยอดนิยมตอนนี้ครับจะเป็นภาษาท้องถิ่น และก็แฝงไปด้วยอารมณ์ขันนะครับซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของนักออกแบบได้อย่างชัดเจน ในประเทศไทยนะครับก็จะนิยม character นะครับอย่างเช่น ผู้หญิงมากที่สุดเลยฮะรองลงมาก็จะเป็นพวกที่เป็นสติกเกอร์ที่มีภาษาท้องถิ่นนะครับที่เราเห็นเลยฮะอย่างสติกเกอร์ของ อีสานเลเวอร์นะฮะก็ถือว่าติด top สิบ นะครับที่มีคนซื้อสติกเกอร์มากที่สุดครับส่วนเรื่องของการต่อยอดทางไลน์เองก็เตรียมสานต่อความสำเร็จนะครับโดยการจัดประกวดออกแบบสติกเกอร์ในคอนเซปต์ Happy to be Thai ครับเปิดโอกาสให้นักออกแบบชาวไทยทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ส่งผลงานไปประกวดกันได้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับโดยผู้เข้ารอบ สิบ คนก็จะมีโอกาสไปเยี่ยมชมสำนักงานไลน์ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นักออกแบบสติกเกอร์ชื่อดังด้วยครับ
ตอนนี้ผมผมมองว่านักออกแบบไทยเก่งมากนะครับ แล้วก็การที่เราทำสติกเกอร์มาวันนี้เองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันหรอกกับกับต่างชาติ แต่เราทำยังไงให้โดนใจคนไทย เราให้คนไทยเนี่ยใช้มากที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้านักออกแบบสติกเกอร์มีคอนเทนต์อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะวาดเป็นการ์ตูนก็ได้ มาต่อยอดในคอนเทนต์ที่เป็นเรียกเราเรียกว่าเว็บตูนนะครับสามารถอ่านการ์ตูนบนมือถือของไลน์เองก็มีนะครับอันที่สองคือเราสามารถที่จะทำเป็นตุ๊กตาทำเป็น merchandising ต่างๆ ของแบรนด์ของตัวการ์ตูนเราเองก็ได้
นะก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่ทำให้นักออกแบบชาวไทยที่ตอนแรกยังไม่มีช่องทางนะครับในการทำรายได้หรือว่าในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับสามารถมีผลงานนะครับไปปรากฏในสติกเกอร์ของไลน์ได้นะฮะแล้วก็สามารถต่อยอดอย่างที่คุณเอกบอกนะครับว่าเอาไปทำเป็นเว็บตูนก็ได้
ใช่
หรือว่าทำเป็นตุ๊กตาขายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ลองคิดดูง่ายๆ ในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมี ตุ๊กตาหรือว่ามีสติกเกอร์ไลน์เนี่ยที่เราเสียเงินซื้อไปมากน้อยแค่ไหน
ครับ
คุณเทพกิจชอบโหลดฟรี
โอ้
แต่บางคนเนี่ยเขาซื้อกันก็มีเหมือนกันนะคะ
ผมโหลดฟรีตลอด
ค่ะ เออ
เป็นคนไม่ชอบ
ก็ Line Creator นี่
ให้ ให้แก้ตัวบ้างสิคือพอเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอออยากส่งเสริมส่งเสริมผลงานของคนไทยที่เป็นนักออกแบบ
เออ อ๋อใช่ไม่มีโอกาสพูดเลย
อ๋อ
ด้วยนะฮะ
อืมก็อย่าโหลดฟรีอย่างเดียวนะคะ
โอเค
ช่วยเขาซื้อหน่อย Line Creator คนไทย
เอาโทรศัพท์มาเลยดีกว่ามั้ง
ดูดีขึ้นมาทันที โอเค ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเจาะโลกเศรษฐกิจวันนี้ค่ะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ